โอเค เรามาต่อจาก part ที่แล้วกันนะครับ โอเค มีทางไหนต่ออีกไหม ไม่มีทางอื่นเลยเหรอ <coughs> เฮ้ย โอ้ สวยละ ของเต็ม เรากดเอาเวลดีกว่า ไอ้สโตนนี่เอาไว้นิดเดียวพอแล้วนะครับ อุ๊ยทางนี้ไงมี อุ๊ย สปาว ว้าว มีสปาว โอ้ย สปาวซอมบี้ โอ้ย เจอทั้งสองอ่ะ เจอทั้งสองที่แน่ โอ้ย ของดี อุ้ย คือเกาะทอง อืม โอเค เออ โยนอะไรทิ้งนี่ ดิน อุ้ยอะ โยนแค่นี้พอครับ แล้วก็ไปต่อ ไอ้สปาวนี่ขุดเลยก็ได้มั้ง เพราะข้างบนเราก็มีแล้วอันหนึ่ง ไม่ต้องการเยอะฮะ ถ้าเป็นสเกเลตันเราจะเก็บไว้นะครับ มันจำเป็นมาก ทางไหนไหม โอเค เราเดินมั่วนะครับ ไม่หัวขึ้นไปเผื่อมีเพชร นี่อยู่ที่พิกัด สิบสี่ ลงไปอีกสอง น่าจะโอเค มีทางลงอีกไหม ไม่มีทางลง ทำไมทางนี้มันตันเลยอ่ะ จำได้มีทาง ตัน ตันนั่นน่ะ ตันเร็วเร็ว อาจจะทางใหม่ ที่ เอ้ย มีทางลงอยู่ เอ่อ ทอดหมด สวยละ เอ๊ะ อันนี้ทางไหนเนี่ย เอ้ย ทางที่เรามาแรกๆปะ หรือว่าทางนี้มีทางกลับบ้านเราอยู่ เอ้ย เอ้ย โอ้โห เจอทางแยกเต็มไปหมดเลย ขอทางแยกอีกเยอะๆเลย เอิ่ม อื้อหือบนหัวอย่างนี้เลย โอเค ลุ้นกันได้กี่ก้อน โอ้ ห้าสิบเอ็ดก้อนละ ได้เพิ่มมาสิบสามก้อน มีอีกไหม ไอรอน ทางรถไฟไม่ต้องขุดก็ได้ เดี๋ยวเรามาขุดในเมือง ในเมืองทีหลัง ข้างบนหัวนี่น้ำอะไรเนี่ย อืม ขออีกสักกองได้ไหม เดี๋ยวก็ขึ้นละ เฮ้ย เวลจะสามสามละ สักหน่อย เวลสามสามแล้ว เย่ โอ้ ขึ้นไปเราทำ full diamond ได้แล้วเนี่ย นี่ไงทางกลับเราเจอแล้ว นี่ทางกลับเรา เดินเดินสำรวจสักนิดนึง ไปเอา โอ้ฐานนี่แบบ เยอะโห โอเค กลับกันดีกว่าครับ รู้สึกว่าไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรกลับ ไม่มีเสียงอะไร แปลกๆ โอเค โอเค <coughs> โอ้ยคอเป็นไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปเอ็นชะเดี๋ยวเรา ผมว่าคลิปนี้จะทำ full diamond น่าจะดี full diamond ไม่ทำไกล นี่ขุดมาได้ไงเนี่ยโคตรไกลเลย อึ๊บ โอเคไป ไปต่อไปกันเลยขึ้นข้างบน เก็บของเก็บของเก็บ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  เดี๋ยวเราเบียบเราค่อยมาจากทีหลังครับ โอ้เพชรห้าสิบแปดก้อน โอ้เยอะจริงๆเดี๋ยวเราแบ่งมาทำฟูด ทำชุดเกราะดีกว่า ปึ๊บทำอะไร ปึ๊บใส่เข้าไปนี่ cover me with diamond โอเคที่เหลือ เอาไป enchant ดีกว่า จัดแล้วเฮ้ยเรา enchant ได้สองครั้งเนี่ย ดาบกับชุดเกราะแล้วกันดูก่อนว่าไหนดีกว่าโอ้ยนี่ไฟ attack ทอน ทำไมทอนหนึ่งอะไม่ทอนสาม ไฟ aspect กูว่ามันจะ enchant มาแล้วมันจะได้อะไรที่มันไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ดีดี โอ้ sharp สาม ก็ได้อยู่ ก็ไม่ได้เลวร้าย โอเค โอ้โอ้ นอนก่อน โอเคในสุดคลิปนี้เราก็ full diamond เออ เกี่ยวผลผลิตสักหน่อยแล้วกัน ไม่ได้เก็บมานาน อุ้ยเกือบ โอเค ปูฟืน จุดจุด ผสมพันธุ์วัว เพราะตอนนี้มันเหลือน้อยแล้ว ฆ่าเอาหนังโคตรโลภเลย ตอนนี้ได้ฟูไดมอนด์มา เราก็ ไปสำรวจ Nether สักนิดหน่อยๆแล้วกันนะ เออทำไมตอนเราไม่ทำทำไมเราไม่ craft ธนูเป็นชาร์จธนูอ่ะ น่า น่าสิ เอ้ยนรกอยู่ไหน เนเธอร์นี่ นี่มันจะที่เราได้ตายไปวันนั้น ผมจะกลับไปดูว่าของผมมันยังอยู่ไหม ว่าแต่ทางเราไปทางไหนนะ โอ้นรกแหละ ตลอดโอ้ย โอ้โห ไม่แลกของครับไม่แลก เฮ้ยไม่เห็นจริงดิฮัลโหลนายนายฆ่าเราอ่ะจะไม่ได้เหรอ ตาย นี่ one shot one kill เดี๋ยวเฮ้ย ใครให้ง้างใครให้ง้าง Fortune ป่ะโอเค นี่ครับเป็นแร่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก นะครับเป็นแร่ทองที่เพิ่มเข้ามาเวลาขุดเราได้ gold nugget นะครับผม ก็ถือว่าเป็นแร่ที่ดีนะครับ ช่วยก็ถ้าใครไม่อยากปั๊มอุ้ยใครไม่อยากปั๊มทองที่โลกนี้ก็มาปั๊มในนี้ได้ มันเยอะอยู่นะ เดินไปเดินมาก็เห็นเยอะอยู่นะ ไปนี่ Nether มีสองแร่ละ เสียงใน Nether น่ากลัวจังเลย ทางขึ้น ปล่อยตัวดิอ๋อมีไหมมีไหม เฮ้ย นี่ได้อยู่ เฮ้ยตีไม่โดน เฮ้ยจุ๊บ โอเค เออเต็มเฮ้ยโดนโอ้โห โดนได้ไง เออ อ๋อมันโดนอ๋อเกาะผมมีทรอนหนึ่งนี่หว่ามันก็เลยนี่ เออ เออเออ โอ้ผมวิ่งไปเข้าไปใกล้ๆดีกว่า อ๋อไปไหนละ ไปไหนซะแล้ว ว้าว Enderman สวัสดีเพื่อน Enderman Enderman บอกใครเพื่อนมึงจบเลย ขุดสักหน่อยครับแร่ควอต ไอไออี จี ไม่ drop มันเลยเลยใจร้าย โอเคขอ เดี๋ยวเราขอขุดแร่เอาเลเวลแล้วไป enchant ธนูดีกว่า แร่ควอตนี่ให้เวลดีมากอะ แร่ควอตนี่ให้เวลดีมากอะแป๊บคือแป๊บเดียวสามสิบแล้ว มีอีกไหม ทำไมมีแม่มันมันมีแร่หนึ่งใน Nether มันมันอยู่มันเป็นบล็อกเดียวๆเราต้องใช้สายตาครับแบบเพ่งดูว่ามันอยู่ไหน เสียง Nether น่ากลัวมากเลยหลังอัปเดตมา โอ้โกนักเก็ตเยอะเหลือเกิน นี่ยิงกูอีก อุ้ย จ้องมาจ้องหากูไม่หยุดเลย อื้อ เต็มหัวเลย ยังอีก นี่ โอ้แป๊บเดียวได้โอ้โหแป๊บเดียวได้ทองเป็นร้อยแล้วมั้งไง รวยทองอะบอกเลย แพทนี้ เต็มยศเหรอเต็มยศเหรอ อ๋อไม่ ช่อง โอเค เอ่อว่าแต่ทางกลับอยู่ไหนน่าทางนี้ปะ โอเค โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราทำสโนว์สักอันนะครับ เอ๊ สตริงเราหายไปไหนหมดเนาะ อ๋อนี่ไง เอ่อ ทำไมดีกว่า จะได้อันใหม่เลย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะ ลาปิสลาซูลี่ไหม คิดจุด โอ้ power โอ้ power flame ก็ดี ก็ดีอยู่ โอ้ ดีดีดี ของดี ของดี โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
またつまずいて転がってそれでも砕けない魂の色は。